ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมพ่อหนุ่มสวรรค์กับหน้าใจเกเรอีกแล้วนะครับอ่ะก็มาพบกับผม KONGTAB คุงอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาลองเอาผลเสือดาวเนี่ยไปลงดันนะครับคนเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นดันอะไรท่านผู้ชมต้องไปดูนะจะเป็นดัน dark หรือดันอะไรก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเอาผลเสือดาวเนี่ยไปลงดันกันนะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะการลงดันคนเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะก็อย่างที่ต้นคลิปผมบอกไปนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเอาผลเสือดาวเนี่ยไปลงดันคนเดียวกันนะครับแต่ว่าผลเสือดาวเนี่ยอัปเกรดใหม่นะสำหรับผมเนี่ยก็เป็นผลเสือดาวแบบที่ปลูกผมมาแล้วนะครับปกติมันจะหัวล้านใช่ไหมแต่ตอนนี้ปลูกผมมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาผลเสือดาวเนี่ยไปลงดันกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะนี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่เคยเอาผลเสือดาวเนี่ยไปลงดันเลยนะไอ้นี่นะครับผมก็ไปนั่งฟาร์มมาให้ถึงสามร้อย mastery นะครับเพราะว่าค่าการที่แบบเราใจเนี่ยได้คือมันต้องสามร้อยใช่ไหม transformation เนี่ยครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปลงดันกันเลยนะครับสถานที่ลงดันเนี่ยก็ที่เดิมนะครับมันอยู่ที่เกาะอาเกาะลาวากับเกาะลงดันนะเกาะน้ำแข็งกับลาวานะปึ๊บเดี๋ยวเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะระหว่างไปเนี่ยผมก็ขอฝาก TikTok ไว้นิดนึงนะครับคือช่องผมเนี่ยมี TikTok กับ Fanpage แล้วนะก็สำหรับ TikTok นะครับผมก็จะเอาคลิปสั้นเนี่ยไปลงที่ TikTok นะถ้าท่านผู้ชมอยากดูพวกคลิปสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูที่ TikTok นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะก็สำหรับ Fanpage นะผมก็จะเอาไว้อัปเดตข่าวสารนะเผื่อผมมาแจกผลหรือมาแจกอะไรเนี่ยหรือว่าพวกมาแจกอ่า ไอ ดี ไก่อะไรอย่างเงี้ย ไอ ดี ไก่ตันอะไรอย่างงี้ผมก็จะไปแจกที่ Fanpage นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปรับชมได้นะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเอา transformation ออกก่อนนะครับเพราะมันขึ้นยากนะโอเค วันนี้นะผมก็จะลงดันคนเดียวเลยนะครับไม่อ่าไม่ให้คนอื่นมาลงด้วยนะผมขี้งกนะล้อเล่นโอเคนะก็ลงดันปกตินะครับก็ลงดันอะไรดีวันนี้ คือผมผมต้องขอลงดันที่มันยังไม่โหดมากก่อนนะเพราะว่าผมไม่เคยเอาผลเสือดาวมาลงดันเลยเนาะแล้วก็ผลเสือดาวเนี่ยเพิ่งมาใหม่ๆ combo ผมก็อาจจะยังแบบอาจจะยังไม่เคร่งอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลงดัน dark กันนะครับท่านผู้ชมโอเคซื้อชิปมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ชิปจะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปลงดันกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะลิ้นพันมากเลยนะครับโอเคผมเปิดดันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรารอเข้าไปลงดันกันเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคผมว่ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ต้องแปลงร่างก่อนนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะผลเสือดาวแบบแปลงร่างเนี่ยลงดันทั้งหมดเลยนะไม่ไม่เอาพวกหมัดไม่เอาพวกอะไรมายุ่งด้วยนะผมว่าผมจะเอาแค่ผลเสือดาวนี่แหละถ้าสมมติไหวนะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติผมไม่ไหวผมก็จะเอาพวกอะไรเงี้ยมาลงด้วยนะเพราะมันก็เป็นผลที่ไม่มีโลเกียเนาะผลเสือดาวนะท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ยมันจะมันจะเผลอแบบนี้นะครับเผลอเอาแปลงร่างออกนะเพราะว่าเวลาเอาแปลงร่างออกกับแปลงร่างเข้าเนี่ยมันต่อ combo ได้นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมโคตรเท่อะครับท่านผู้ชมผลเสือดาวผมชอบมาก นี่ถ้าสมมติตีครบสี่ครั้งเนี่ยมันจะคำรามออกมานะแล้วคือ damage อย่างแรงอ่ะท่านผู้ชมถ้าสมมติใครมีแบบพวกอะไรนะไอ้ไอ้นี่คือผมไม่ได้ใส่นี่นะผมใส่เป็นอ่า pilot อ่า pilot หมวกนะเป็นหมวกแบบนักบินนะครับมันจะทำให้เลือดเราเพิ่มแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมใส่พวกอ่าผ้าคลุมหนวดดำเนี่ยผมว่า damage มันโหจะเท่าไหร่กันนะครับน่าจะแรงมากเลยทีเดียว โอเคเอ้ยผมว่าไหวอยู่นะเนี่ยเอ้ยคือ damage มันแรงนะท่านผู้ชมแล้วคือมันเหมือนศัตรูมันตีเราแทบไม่เข้าเลยอะเดี๋ยวลองใส่ฮาคิดิอ๋ออ๋อคืออ๋อคือเราจะไม่รู้นะครับว่าเราใส่ฮาคิอยู่หรือเปล่านะคือมันจะเหมือนปิดเอาไว้นะ เฮ้ย damage อย่างแรง สุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมใส่ฮาคิไปหรือเปล่าโอเคใส่ฮาคิแล้วนะท่านผู้ชมแปลงร่างกันนะ แต่มอนมันเยอะจังอะคือการลงดันเนี่ยคือเราต้องทำให้ได้ตามเวลาที่เขากำหนดไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติเราเอาแต่ตีมอนแบบชิวๆเนี่ยเราไม่เราไม่ผ่านแน่นอนนะเพราะว่ามันมีเวลาบอกนะครับอันนี้ก็คือผลเสือดาวมันยังไม่มีแบบผลตื่นใช่ไหมเออใช่ไม่ยังไม่มีผลตื่นแน่นอนแหละเพราะเพิ่งมานะครับอันนี้ก็จะลงดันเอาพวกอ่า fragment ไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราตีมอนให้มันรวมๆกันก่อนนะครับก็นี่ skill ไปเลย skill หนึ่งนะครับเป็นเดี๋ยวผมขอรีวิวไปด้วยเลยเนาะ skill หนึ่งนี่เป็นการยิงพวกกระสุนนะเป็นกระสุนลมออกไปนะครับที่นิ้วแล้วก็จะปล่อยลูกไฟไปครั้งสุดท้ายนะคือแบบนี้ครับมันจะปล่อยลูกไฟออกไปด้วยนะท่านผู้ชมนี่ปล่อยลูกไฟไปปุ๊บแต่ถ้าเรากดครั้งเดียวเนี่ยก็จะมีแต่ลูกไฟนะส่วน skill ที่สองก็คือปล่อยอ่าเตะเตะกังหันลมนะครับอุ้ยลิ้นมันพันนะพูดจะไม่ค่อยชัดนะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับปล่อยกังหันลมออกไปนะครับแล้วก็ skill ที่สามมันก็จะเป็น skill แบบกระโดดกระโดดแล้วจับทุ่มเลยนี่ทุ่มลงไปนะครับพร้อมปล่อยไฟออกไปด้วยนะท่านผู้ชมเท่มากเท่มากชอบชอบโอเค อ่ะผลนี้ พี วี พี ดีนะครับท่านผู้ชมลองไป พี วี พี ได้ก็ก็คือสู้กับมังกรได้เลยนะผลนี้ครับมันก็น่าจะสายเดียวกันนั่นแหละครับผลมังกรกับผลนี้นะนี่ปล่อยลูกไฟออกไป แต่ว่าเรื่องการฟาร์มเนี่ยผลนี้มันก็ฟาร์มค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่ากับพวกผลโลเกียท่านผู้ชมคือมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือมันเอาไปฟาร์มได้แหละขำๆนะไปฟาร์มได้แต่ก็คงจะแบบให้จริงจังไปผลโลเกียหรือไม่ก็ผลพาดีกว่านะท่านผู้ชมแต่นี่เอาไว้สำหรับคนที่เอาไว้ พี วี พี หรือว่าเอาไว้พวกฟาร์มฟาร์มบอสฟาร์มเงินฟาร์มอะไรอย่างงี้นะจริงๆผลเสือดาวเขาเน้นแบบคนที่เวลตันแล้วมาเล่นอะไรอย่างงี้มากกว่านะแต่นี่คือผมแบบดึงดันไงเวลไม่ตันก็อยากจะเล่นนะเออมาเลยนะ แต่ประเด็นคือผมเสียผลพาไปไงผมผมไม่มีผลพาถาวรท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะเดี๋ยวพูดมาแล้วเดี๋ยวเล่นไม่จบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมก็จะเร่ง speed คลิปไปบางช่วงด้วยนะครับท่านผู้ชมนับแต่นี้ไปเนาะเดี๋ยวผมพูดเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวมันเล่นไม่จบ หุยทำไม skill มันแรงจังอะ เมื่อกี้หมื่นกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม skill เดียวนะ ดันสามแล้วนะ โอเค ผมว่าน่าจะทันอยู่มั้งครับ ดันสี่เนี่ย ลงคนเดียวนะ โอเค ด่านสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม โหยผมกลัวไม่ทันว่ะท่านผู้ชม คือตอนนี้คือเหลือแค่สองนาทีนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้คือต้องรีบเลยอะ รีบแบบด่วนๆนะครับ โอเคมา แล้วคือบอสมันอึดด้วยนะครับ ดัน dark เนี่ยคือบอสมันค่อนข้างอึดนะ แต่คือ มอนมันจะไม่ค่อยนี่นะ มันจะไม่ค่อยแบบตีแรงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือบอสเนี่ยมันอึดนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยไง ผมต้องรีบตีแล้วนะครับ ถ้าไม่ทันเนี่ยคือซวยเลย เสียไปตั้งแสนหนึ่งนะครับ ซื้อชิปเนี่ยเราต้องคุ้มคุ้มกับไอ้หนึ่งพัน fragment นะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอ้า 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 เฮ้ย เอ้ยผมว่าไหวอยู่นะเนี่ยเอ้ยคือ damage มันแรงนะท่านผู้ชม แล้วคือมันเหมือนศัตรูมันตีเราแทบไม่เข้าเลยอะเดี๋ยวลองใส่ฮาคิดิ เฮ้ยท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยผมโดนดูด เฮ้ย ตาย เฮ้ยผมคิดว่าจะไหวนะมันควรไหวที่ปกตินะครับ ผมว่ามันไหวนะด่านแรกๆด่านสี่ก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่ามาเจอด่านสุดท้ายเจอบอสดูดแบบดูดสามสี่ตัวโอ้โหดูสามสี่ตัวตายแล้วท่านผู้ชมสรุปคือตอนนี้คือผมตายนะครับคือไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมแต่ผมว่าไอ้ผลเสือดาวเนี่ยถ้าคนอื่นเล่นอาจจะไหวผมน่าจะเล่นอ่ะเล่นยังไม่เก่งเองหรือเปล่าเลยลงดันคนเดียวกับผลเสือดาวนี่ไม่ไหวนะเออคือผมตายเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็ถือว่าวันนี้เราได้มาวิเคราะห์ผลเสือดาวกันแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปเกี่ยวกับผลเสือดาวให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมผลเสือดาวเนี่ยเก่งเรื่อง พี วี พี นะครับแล้วก็ฟาร์มได้นิดหน่อยเนาะแล้วก็สำหรับการลงดันเนี่ยผมถือว่ามันลงดันได้นะท่านผู้ชมผลเสือดาวเนี่ยลงดันถือว่าดีเลยแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้คือผมน่าจะพลาดท่าเนาะคือปกติเนี่ยผลเสือดาวมันกระโดดแล้วมันยิง skill ใช่ไหมล่ะเนี่ยยิง skill ได้แล้วคือมันใช้แบบระยะไกลได้หลาย skill เลยท่านผู้ชมแต่คือผมโอ้ผมยอมรับตรงนี้ผมน่าจะโง่แหละท่านผู้ชมไปให้เขามันดูดเนาะเออนะครับผมก็เผลอลงลงพื้นนะลงพื้นไปตีนะเพราะว่ามันเหมือนเวลามันกดดันด้วยนะส่งส่งนาทีนะครับแต่ว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากให้ลงดันคนเดียวผ่านเนี่ยจากที่ผมไปดูมาแนะนำนะไม่ไม่ได้ไปดูนะหมายถึงอ่าที่ลองไปเล่นมานะครับก็คือการกระโดดนะก็ตีนะจากดันล้านะเพราะว่าแบบโดนดูดอะไม่ทันตั้งตัวเลยท่านผู้ชมอยู่ดีโดนดูดอะโหแล้วคือโอ้เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมโหก็สำหรับใครอยากได้ผลเสือดาวเนี่ยขายราคาเบรีอยู่ที่ห้าล้านนะครับแล้วก็ขายราคา Robux เนี่ยอยู่ที่ สามพัน นะก็เก็บยาวๆไปนะครับสำหรับคนอยากได้ผลเสือดาวเนาะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับคือลงดันไหวนะผลเสือดาวนะแต่ว่าอย่าระวังโดนดูดเหมือนผมเมื่อกี้ละกันนะครับก็ผลเสือดาวเนี่ยดีเรื่องฟาร์มนิดหน่อยแต่เรื่อง พี วี พี เนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยหรือใครจะไปเอาผลเสือดาวเนี่ยไปตีบอสนี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็สำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องเสือดาวสุดใจเกเรตัวนี้ด้วยนะครับโหฟันขาวมากโอเคก็สำหรับวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับสวัสดีครับตูมหายใจเกเรเปล่า